วัวน้อยออกมาแล้วค่ะ ออกมาสองตัวแล้วนะคะ ออกมากินหญ้าค่ะ นั่นๆมาแล้วมาแล้วค่ะ อีกตัวหนึ่งอ้าวรวมแล้วเป็นสี่ตัวด้วยกัน อ้าวไปไปจะไปไหนก็ไปลูก ไปกินตรงไหนก็ไปนะ ไป วันนี้มาสี่ตัวมอมแมมหมดเลยค่ะ ฝนตกเฉอะแฉะนะคะ เนื้อตัวเขาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ ไปไปไปหากินนะลูกนะ ไปเร็ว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  ไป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  วันนี้ ไปกินไกลไม่ได้ค่ะอยู่แถวแถวบ้านนะคะ นี่ค่ะ ค่ะเขาเดินไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เดินตามไม่ไหวค่ะแดดร้อนนะคะเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูเขาเดินไปแล้วค่ะ วันนี้มาสี่ตัวด้วยกันนะคะไอตัวนี้ช้ากว่าใครเลยค่ะ ไปเดินลูก